Siamsport Story วันนี้ขอเสนอเฟอร์กิล ฟาน ไดค์วิธีผลิตกองหลังสมบูรณ์แบบ ถ้าเมื่อ 10 ปีก่อน ผู้เป็นแม่ไม่ได้เข้ามาเห็นสภาพของลูกชาย ที่นอนปวดท้องร้องโอดโอยได้ทันเวลา เราคงไม่มีโอกาสได้รู้จักหนึ่งในกองหลังที่เก่งที่สุดแห่งยุคอย่างเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ก็เป็นได้ วันนี้ Siamsport Story ขอนำเสนอเส้นทางชีวิตของกองหลังรายนี้ ว่ากว่าจะมาเป็นคนสำคัญแห่งแอนฟิลด์เขาต้องเผชิญชะตาชีวิตสุดพลิกผันอย่างไรบ้าง เฟอร์กิล ฟาน ไดค์เกิดเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม ปี 1991 ที่เมืองเบรดา ประเทศเนเธอร์แลนด์ โดยที่คุณพ่อของเขาเป็นชาวดัช ส่วนผู้เป็นแม่เป็นคนเชื้อชาติซูรินาม หนึ่งในประเทศแถบแอฟริกา เช่นเดียวกับเด็กผู้ชายคนอื่น ฟาน ไดค์ชื่นชอบในกีฬาฟุตบอล และด้วยพรสวรรค์ที่มี เขาได้เข้าฝึกฝนฝีเท้ากับวิลเลมทเว สโมสรเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ห่างออกไปจากบ้านของเขาเพียง 20 ไมล์ เขาใช้เวลาอยู่กับสโมสรแห่งนี้กว่า 10 ปีตลอดการรับใช้สโมสร เขาไม่เคยร้องขอค่าตอบแทนใดๆ ขอเพียงแค่ได้เรียนรู้ เพื่อที่จะก้าวไปสู่ความเป็นมืออาชีพ ทว่าเขาก็ต้องผิดหวังอย่างแสนสาหัส เพราะสโมสรที่เขาให้เวลาไปกว่าค่อนชีวิต กลับไม่คิดว่าเขาจะสามารถเติบโตไปกว่านี้ได้ เมื่อวิลเลมทเวไม่มีพื้นที่ให้เขาอีกต่อไป ฟาน ไดค์จึงต้องจำใจโบกมืออำลา แต่โชคดีที่ยังพอมีคนเห็นแววในตัวเขา และคนคนนั้นก็คือมาร์ตินคูมัน บิดาของโรนัลด์คูมัน ตำนานของวงการฟุตบอลฮอลแลนด์และบาร์เซโลนา ซึ่งตอนนั้นมาร์ตินทำหน้าที่เป็นหัวหน้าแมวมองของสโมสรโกรนิงเกน มาร์ตินให้คำนิยามฟาน ไดค์ว่า a rough diamond with Eredivisie potential หรือเพชรที่จำเป็นต้องถูกเจียระไนที่ลีกฮอลแลนด์ และฟาน ไดค์ก็เริ่มเล่นระดับอาชีพให้กับโกรนิงเกนในปี 2011 แต่ก่อนที่ทุกอย่างจะเป็นไปได้สวย ฟาน ไดค์ก็ต้องมาเจอเหตุการณ์ที่ทำให้เขาเกือบไม่รอดชีวิต ในวันหนึ่ง ระหว่างที่กำลังฝึกกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ ฟาน ไดค์เกิดปวดท้องอย่างรุนแรง จนแพทย์สนามต้องสั่งให้เขาหยุดซ้อม แต่เขากลับไม่เชื่อฟังคำแนะนำของแพทย์ และตั้งหน้าตั้งตาฝึกต่อไป แน่นอนมันทำให้อาการของเขาแย่ลงในวันต่อมา จนเขาต้องตัดสินใจไปหาหมอ แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือยาแก้ปวดเพื่อระงับอาการเพียงไม่กี่เม็ด จากนั้นเมื่อต้องกลับมาพักที่อพาร์ตเมนต์ ฟาน ไดค์เกิดปวดท้องอย่างหนักอีกครั้ง จนต้องนอนกุมท้องด้วยความเจ็บปวด โชคดีมากๆ คุณแม่ของเขากลับมาถึงที่พักได้ทันเวลา และเรียกรถพยาบาลให้มารับตัวไปทันที ผลคือเขาต้องเข้ารับการผ่าตัดฉุกเฉินจากอาการไส้ติ่งอักเสบ แถมยังติดเชื้อในช่องท้อง และมีปัญหาสุขภาพไต ซึ่งถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้อาจทำให้ไส้ติ่งแตกและเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ก่อนขึ้นเขียง ฟาน ไดค์ได้ทำการเซ็นสัญญาเอกสารยินยอม ว่าหากเขาเสียชีวิตจากการผ่าตัด ทรัพย์สินที่มีจะตกไปอยู่กับคุณแม่ของเขาทั้งหมด และทุกวันนี้ที่เขาสามารถหายจากอาการป่วยได้ เขาก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่กับแม่ สวนทางกับผู้เป็นพ่อที่แยกทางจากครอบครัวไปแบบไม่ค่อยดีนัก จึงเป็นสาเหตุที่ฟาน ไดค์เลือกที่จะปักชื่อจริงไว้บนเสื้อแข่ง แทนที่จะเป็นนามสกุลแบบที่นักเตะโดยมากใช้กัน ฟาน ไดค์มีความใฝ่ฝันที่จะเล่นให้กับบิ๊กทีมในบ้านเกิด แต่ถึงแม้ว่าเขาจะพัฒนาขึ้นมาเป็นกองหลังคนสำคัญของโกรนิงเกนได้ เขาก็ยังคงถูกปฏิเสธโดยทีมใหญ่อย่างอาแจ็กซ์ PSV ไอนโฮเฟนหรือแม้แต่เฟเยนูร์ดจนสุดท้ายต้นสังกัดก็ต้องตอบตกลงให้กับข้อเสนอ 2.6 ล้านปอนด์ของเซลติก และความฝันที่จะปักหลักในฮอลแลนด์ของฟาน ไดค์ก็เป็นอันต้องจบลง ถึงนั่นจะเป็นความผิดหวังอีกครั้งในชีวิต แต่เขาก็มุ่งมั่นทำหน้าที่ในสนามได้อย่างยอดเยี่ยม คุ้มค่าตัวยอดทีมแห่งสกอตแลนด์ ส่งผลให้เส้นทางสู่พรีเมียร์ลีกนั้นสดใสขึ้น และแล้วฟาน ไดค์ก็พร้อมสำหรับการเจียระไนอีกครั้ง โดยคูมันคนลูกที่เซาท์แฮมป์ตัน ความเร็ว ความทรงพลัง เทคนิคเต็มเปี่ยม ลูกกลางอากาศ จังหวะดวลตัวต่อตัว การเข้าสกัด คือแทบทุกอย่างที่กองหลังคนหนึ่งควรจะมี ฟาน ไดค์มีครบ ทำให้เขาได้รับปลอกแขนกัปตันของทีมนักบุญอย่างรวดเร็ว และถูกจับขยายสัญญาแบบทันควัน กระทั่งซีซั่น 2016-17 ฟาน ไดค์ตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูล ถึงขั้นมีข่าวว่าเขาขอขึ้นบัญชีย้าย แต่การเปลี่ยนสีเสื้อก็ยังไม่เกิดขึ้นจนถึงตลาดหน้าหนาวปี 2018 เขาสถาปนาตัวเองจากนักเตะที่เคยถูกเมิน เป็นกองหลังค่าตัวแพงสุดในโลก เมื่อลิเวอร์พูลทุ่มเม็ดเงินจำนวน 75 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,075 ล้านบาท คว้าตัวมาร่วมทีม ท่ามกลางข้อกังขาว่านี่อาจเป็นราคาที่แพงเวอร์เกินไป ท้ายที่สุดผลงานของฟาน ไดค์ก็แสดงให้แฟนบอลได้เห็นว่า หงส์แดงเดินหมากได้ถูกจุด เพราะหากนับเฉพาะในพรีเมียร์ลีกซีซั่นที่ผ่านมาลิเวอร์พูลที่มีกองหลังอัศวินสีส้มคุมแนวรับให้ ปราชัยไปแค่เกมเดียว เสียไปเพียง 20 ประตู จวบจนการพาทีมคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่ 6 อย่างยิ่งใหญ่ และตลอดฤดูกาลไม่มีผู้เล่นคนไหนที่สามารถเลี้ยงบอลผ่านฟาน ไดค์ไปได้เลยแม้แต่คนเดียว ยกเว้นคนนี้ แน่นอนว่าผลงานระดับ masterpiece แบบนี้ทำให้เขาคว้ารางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมของสมาคมนักฟุตบอลอาชีพอังกฤษหรือ PFA ประจำฤดูกาล 2018-19 ไปครอง โดยเอาชนะตัวรุกอย่างราฮิม สเตอร์ลิงและเอเดนอาซา ทั้งยังเป็นกองหลังคนแรกที่ได้รางวัลนี้ นับตั้งแต่ที่จอห์นเทอร์รี่เคยทำได้ในฤดูกาล 2004-2005 มากไปกว่านั้น ฟาน ไดค์ก็ยังเป็นนักเตะที่สื่อต่างประเทศ ยกให้เป็นคู่แข่งที่สูสีของเลโอเนลเมสซี่ในการคว้ารางวัลอันทรงเกียรติที่สุดของโลกลูกหนังอย่างบัลลงดอร์สมัยหน้าอีกด้วย หรือว่าการที่ต้องผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านช่วงเวลาที่ผิดหวัง ช่วงเวลาที่เฉียดตาย จะเป็นวิธีสร้างกองหลังที่สมบูรณ์แบบอย่างฟาน ไดค์ให้ขึ้นมายกระดับเกมรับของหงส์แดง และคงต้องยอมรับว่า 75 ล้านปอนด์ที่ทีมกล้าทุ่มไปตอนนั้น มันคืนทุนมาครบแล้วทุกบาททุกสตางค์ และนี่คือเส้นทางชีวิตของเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานสร้างสรรค์ผลงานแบบนี้ต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ